จากกราฟของเราเมื่อกี้นี้เราก็เริ่มจะใช้นะคะใช้ลักษณะของสองอันมารวมกันนะคะสองอันมารวมกันมันก็อาจจะเป็นลักษณะของทฤษฎีได้ทฤษฎีก็คือสิ่งที่พิสูจน์แล้วนะคะแล้วก็เห็นว่าเป็นจริงนะคะพิสูจน์หลายๆครั้งซ้ำๆๆๆแล้วเป็นจริงเราก็เลยมาตั้งเป็นกฎนะคะหรือไม่ก็ทฤษฎีนั่นเอง นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปทฤษฎีนั้นเราก็มาดูรวบรวมในสิ่งที่เราได้ก่อน เราได้จากกราฟเราได้จากกราฟมีอะไรบ้างอย่างฝั่งขวานะคะฝั่งขวาของเรา an เขาบอกคือ8ส่วน 3n แล้วก็แยกตัวเลขกับตัวอักษรแยกออกจากกันพอแยกตัวออกจากกันก็จะกลายเป็นบรรทัดที่2ตรงนี้เห็นไหมลูก8ส่วน3อันนึงกับเศษ1ส่วน n อันนึงและเมื่อกี้จากภาพหรือจากกราฟ ลักษณะของลิมิตของตัวเลขคำตอบก็คือตัวเลขตัวเดิมใช่หรือไม่และลิมิตของลำดับ1ส่วน n เมื่อกี้เราก็เขียนกราฟแล้วปรากฏว่าเข้าใกล้ศูนย์เราก็แทนค่าด้วยศูนย์เสร็จแล้วเรียบร้อยจากปกติของเราเมื่อ2ตัวนี้มันคูณกันแล้วก็คูณกันเหมือนเดิม8ส่วน3คูณ0แล้วผลลัพธ์ก็เป็น0ดังนั้นถามว่าลิมิตของข้อนี้หาได้ไหมตอบหาค่าได้ เป็นลิมิตประเภทไหนนะคะเป็นลิมิตประเภทไหนลิมิต ลูกเข้าใกล้อะไร เข้าใกล้เลข
ศูนย์
ใช่เข้าใกล้ศูนย์เมื่อเข้าใกล้ศูนย์ปุ๊บหาคำตอบลิมิตได้เป็น convergent หรือ divergent คะ
Convergent.
Convergent นะคะทีนี้อันนี้คือลักษณะของเขาเรียกว่า shortcut ของเราหาได้ทีนี้เวลาเขียนเราเขียนก็ต้องเขียนให้เป็นรูปในการหาลิมิตแล้วก็เขียนลิมิตลักษณะของการหาลิมิตนั้นเขาเรียกว่าวิธีการใส่ลงไป ในที่นี้ก็คือใช้ภาษาคณิตศาสตร์ว่า take นะคะ take ลิมิตลงไปทั้งสองฝั่งของลำดับของเราคือ an เท่ากับ8ส่วน 3n เราก็ take ไปทั้งสองฝั่ง take ฝั่งซ้ายก็คือเป็นลิมิตของ an ก็คือเราได้ตรงนี้ฝั่งขวา8ส่วน 3n ก็จะกลายเป็นลิมิตของ8ส่วน 3n นั่นเองชัดเจนไหมคะอันนี้คือวิธีการเขียนนะคะอันนี้คิดนะฝั่งขวานี่คือเราคิดแต่ตอนนี้เราจะเริ่มเขียนทั้งหมด n เข้าใกล้อะไรลูก infinity เราก็เขียนด้วยนะคะ n เข้าสู่ infinity ทั้งสองฝั่งเลย ชัดเจน ฝั่งนี้อยู่ในรูปของลำดับแต่ฝั่งนี้เป็นค่าของลำดับเราก็หาค่าแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้เรากระจายใช่ไหมลูกเราก็กระจายเช่นเดียวกันกลายเป็นลิมิตของตัวเลข วงงใส่นี้ก่อนนะคูณกับเศษ1ส่วน n ใส่นี้ก่อนจะได้เข้าใจมากขึ้น n เข้าใกล้ infinity ชัดเจนไหมคะ พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับตัวข้างนอกนี้จะต้องคูณข้างในทั้งสองตัวใช่ไหมลูกประมาณนั้นนะคะเขาเรียกว่าการ take off เข้าใส่ เป็น8ส่วน3นะคะดูให้ดีนะดูดีนะลูกนะกับลิมิตของเศษ1ส่วน n ทีนี้ปัญหาของเราเริ่มจะเกิดแล้ว ของเรารู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์ของเราคือตัวนี้นะคะตัวนี้ผลลัพธ์ของเราคือการคูณกันเพราะเกิดจากสองตัวนี้แต่ถามว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้ใส่เครื่องหมายนะสังเกตนะลูกนะคุณแม่ใส่เครื่องหมายลิมิตตรงนี้ของเราได้เท่าไหร่ลูก เห็นยังคะ เห็นยังลูก8/3เห็นหรือยังคะ ชัดเจนไหมลูก ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนนะคะ อันนี้ลิมิตนี้ของเราได้เท่าไหร่ลูก0ทำอะไรกันมันถึงจะกลายเป็นผลลัพธ์เท่านี้ ทำอะไรกัน
คูณ
ถูก
คูณค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ของเราก็คูณเหมือนเดิมนะคะคูณเหมือนเดิมตัวนี้ก็คูณด้วย สังเกตเห็นไหมลูก ลิมิตคูณผลคูณแยกออกมาแล้วก็กลายเป็นลิมิต คูณกับลิมิตก็คือผลคูณนั่นเองคำตอบออกมาก็คือเป็น0นั่นเอง นะคะ เลยใช้คำตอบข้อนี้ตอบบอกว่าลิมิตของ an นะคะ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity หรือเข้าใกล้0นะคะคำตอบของเราเป็น convergent ลิมิตมีค่าเท่ากับ0ค่ะ พอได้ยังคะพอได้ยังลูกแสดงว่าตอนนี้เราได้อะไรแล้วลูกสังเกตเราได้อะไรแล้วเมื่อกดมาแล้วหนึ่งข้อโดยที่เราไม่รู้ตัว นะคะ คูณกัน แยกลิมิตมาก็คูณด้วย กับอีกอันนึงกับอีกอันนึงข้อเดิมดูตรงนี้นะลูกนะ ลูกจะสังเกตว่าตัวเลขตัวนี้มันเป็นตัวตายตัวคงที่ใช่หรือไม่ถ้าเรา take ลิมิตตรงนี้เราเปลี่ยนมันจับมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม จับมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะลองดูนะคะเป็นลิมิตของ8/3 n จะลองใส่นะเขียนอีกรูปแบบหนึ่งได้ลูก ก็จะกลายเป็นลิมิตของ นะคะลิมิตของ8/3คูณกับเศษ1ส่วน n ปุ๊บปุ๊บ n เข้าสู่ infinity เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะเป็นบรรทัดที่2เหมือนเดิมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ตัวนี้มันคงที่อยู่แล้วถอดออกมาก็คงที่ take ลิมิตออกมาแล้วก็คงที่ดึงมันออกไว้มาก่อนเลยค่ะ ดึงมันออกไว้ก่อนเลยก็จะเหลือแค่ตัวข้างในตัวเดียว เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เห็นไหมคะ แต่ก็คงตัวอยู่แล้วมันก็จะเลยกลายเป็น8/3ลิมิตของ1ส่วน n ก็จะมีค่าเท่ากับ0เหมือนกันไหมลูก เหมือนกันนะคะ8/3คูณ0เหมือนกันไหมลูก เหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นลักษณะของถ้ามีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวนี้เราก็สามารถเขียนได้2แบบนะคะแบบที่1ก็ใช้ลิมิตของตัวเลขที่แยกออกมาแบบที่2มีตัวเลขแล้วที่เกิดมาเขียนยาวๆก็ เอามาไว้ข้างหน้าได้เลยนะคะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นลิมิตของตัวมันเองนั่นเองคำตอบออกมาเท่ากันนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้กฎอีกข้อหนึ่งแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว กฎข้อแรกก็คือลิมิตของตัวเลขก็มีค่าเท่ากับตัวเลข ชัดเจนไหมลูกชัดเจนนะคะกฎอีกข้อนึงก็คือลิมิตของผลคูณเมื่อกระจายมาแล้วก็เป็นลิมิตการคูณของลิมิต2ตัว ชัดเจน ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนนะคะตัวนี้ตัวคงตัวเราก็เรียกว่าลิมิตของคงตัวเพราะฉะนั้นกฎของตรงนี้กับทฤษฎีนะคะมันก็จะเริ่มผูกมาแล้วตรงนี้2ข้อข้อที่1มันก็จะได้ตรงนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ ถ้า an เท่ากับ c c ในที่นี้ก็คือค่าตัวเลขหรือค่าคงตัวภาษาคณิตศาสตร์ใช้คำว่าค่า constant นะคะเป็นตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ระบุชัดเจน ค่าคงตัวการหาลิมิตของตัวนี้ฝั่งซ้ายก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตของฝั่งขวาเหมือนเดิมนะคะที่ลิมิตแล้วคำตอบออกมาก็คือเป็นตัวเลขตัวนี้ตัวเดียว เหมือนกับ8ส่วน3เมื่อกี้ลิมิตของ8ส่วน3ก็มีค่าเท่ากับ8ส่วน3นั่นเองนี่คือทฤษฎีบทที่1นะคะข้อ2เมื่อกี้เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนแล้วถ้ามีการคูณกันเมื่อกี้ของเราคือ8ส่วน3คูณกับเศษ1ส่วน n ใช่ไหมลูกเราสามารถเขียนได้2แบบก็คือลิมิตของ8ส่วน3คูณกับเศษ1ส่วน n แล้วก็แยกเป็นลิมิตของ8ส่วน3คูณกับลิมิตของ an ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะหรืออีกอันเมื่อกี้ก็คือแยก8ส่วน3ออกมาก่อนแล้วก็ตามด้วยลิมิตของตัวที่เหลือ เห็นไหมคะก็เลยกลายเป็นทฤษฎีบทที่2นะคะทฤษฎีบทที่2ชัดเจนไหมลูกชัดเจนนะคะ ข้อ3ทฤษฎีบทที่3ชัดเจนนะคะ มันเป็นตัวอย่างของเรามาแล้วก็คือถ้า an เท่ากับเศษ1ส่วน n เห็นนะคะเศษ1ส่วน n นะ n ในที่นี้ก็หมายความว่า n เป็นเลขอะไรก็ได้จะเป็นตัวส่วนเนาะแล้วถ้ายกกำลังด้วยยกกำลังมากเท่าไหร่ก็จะมีค่ามากเท่านั้น เศษส่วนตัวหารมากขึ้นนะคะตัวเศษคงเดิมตัวหารมากขึ้นก็แสดงว่ายิ่งค่าน้อยลงไปเรื่อยๆค่าตรงนี้น้อยลงไปเรื่อยๆเข้าใกล้อะไรคะเข้าใกล้แกน x เมื่อเข้าใกล้แกน x จะไปจบอยู่ตรงไหนนะลูกจบอยู่ที่0ค่ะ เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทที่3ตัวนี้ของเราก็เลยกลายเป็นลิมิตของ an เมื่อ นะคะเศษ1ส่วน n ยกกำลังอะไรก็ช่างนะคะคำตอบลิมิตของเราคือ0นั่นเอง นะคะลิมิตของเศษ1ส่วน n จะเข้าใกล้0นั่นเอง เห็นยังคะเห็นตัวนี้หรือยังลูก นะคะเห็นแล้วนะคะ พอมาถึงตัวอื่นข้อที่4ข้อที่5นี้เดี๋ยวลองเก็บดูตัวอย่างไปด้วยนะคะ ในข้อที่ 4 บอกว่าถ้า an เท่ากับ a ยกกำลัง n ลูกจะสังเกต a ยกกำลัง n นะ เมื่อกี้ฐาน a ยกกำลัง n นะคะแต่มีเงื่อนไขว่า absolute ของ a น้อยกว่า 1คำว่าน้อยกว่า 1 ก็คือ ติดลบ ใช่หรือไม่ติดลบนะลูกนะคะลิมิตตัวนี้ของเราก็คือเข้าใกล้ศูนย์เหมือนเดิมนั่นเอง นะคะติดลบนะก็เข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง นะคะถ้าตัวนี้ลบ1สมมติเป็นลบ1นะ ลบ1ลบ2ยกกำลัง1ก็เป็นลบ2ยกกำลัง2ก็เป็นบวกใช่ไหมยกกำลัง3ก็เป็นลบยกกำลัง4ก็เป็นบวกลักษณะของตัวเลขที่มันจะแตกต่าง ชัดเจนนะคะ ข้อ5นะคะข้อ5ถ้าสมมติว่ามีลิมิตผสมกัน อย่างเมื่อกี้นี้8ส่วน3คูณกับเศษ1ส่วน n นะคะ8ส่วน3ก็เป็นชุดหนึ่งชุด A เศษ1ส่วน n ก็เป็นชุดหนึ่งชุด B ใน2ชุดนี้ถ้ามี operation ที่ใช้งานร่วมดังนี้ operation ในที่นี้ก็คือ operation 4ตัวบวกลบคูณหารนะคะเอาบวกลบก่อนถ้าในกรณีบวกกับลบหลักการของเราง่ายๆก็คือทำไปพร้อมๆกันได้ก็แยกออกเป็น2กลุ่มเช่นเดียวกันก็คือเอาลิมิตของตัวแรก กับลิมิตของตัวหลัง ทำกันนะคะทำกันทำตามไหนตามเงื่อนไข ถ้าเป็นบวกก็เป็นลิมิตบวกถ้าเป็นลบก็เป็นลิมิตลบแล้วก็หาของ ตัวหน้าหาของตัวหลังเอาผลของตัวหน้าและตัวหลังนั้นมาจัดการกันตาม operation นะคะบวกก็บวกลบก็ลบ นะคะเดี๋ยวเราค่อยๆดูตัวอย่างไปเรื่อยๆ 5.2 ลิมิตของ2อันเหมือนกันที่แตกต่างนะคะ2อันที่แตกต่างเช่น8ส่วน3กับ11ส่วน n เมื่อกี้นี้2อันถ้าคูณกันล่ะ คูณกันก็ใช้เมื่อกี้เราทำเห็นแล้วในตัวอย่างของเราก็คือแยกกัน เลยแยกลิมิตของ2ตัวเลยทั้ง A และ B พอแยกเรียบร้อยแล้วทำอะไรกันคะก็ หาลิมิตของ A และ B ทำอะไรกันคูณก็คูณ คำตอบออกมาก็คูณกันจบ ทำนองเดียวกันนะคะ ตรงกันข้ามกันนะคะ feedback กันเมื่อกี้คูณตัวนี้หาร นะคะถ้าหารมี2อันมี2อันของ A กับของ B ถ้าอยู่ในลิมิตในชุดเดียวกันก็แยกออกเลยค่ะลิมิตของ A ก็ A ลิมิตของ B ก็ B A กับ B หารกันคำตอบของเราก็จะกลายเป็นลิมิตของ A ก็หารด้วยลิมิตของ B นั่นเองหาแล้วได้คำตอบเท่าไหร่โทษทีหาลิมิตตัวบนได้เท่าไหร่ลิมิตตัวล่างเท่าไหร่ก็เอาคำตอบ2อันนี้มาหารกันตามเครื่องหมายนั่นเอง นะคะอันนี้คือทฤษฎี5ข้อของลิมิตง่ายไหมลูก มองดูแล้วอาจจะงงๆอยู่ลองมาดูนะคะลองมาดูตัวอย่าง พร้อมเนาะลองตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2นี่คือตัวอย่างที่1นะลองตัวอย่างที่2ถ้า an เท่ากับเศษ2ส่วน5ทั้งหมดกำลัง n เห็นปุ๊บรู้เลย เห็นปุ๊บรู้เลย2ส่วน5จะฐานคงที่ใช่ไหมลูกยิ่งกำลังมากขึ้นเท่าไหร่เป็นไงคะ กำลังมากขึ้นเท่าไหร่เป็นไงคะ เป็นไงลูก ค่าเป็นไงคะ ค่าเป็นไงคะ งงค่ะเพราะมันเป็นเศษส่วนเปลี่ยนใหม่นะเอาเป็น2ตัวเดียว2ตัวเดียวนะ2ยกกำลัง n ก็แสดงว่า2มากขึ้นไปเรื่อยๆแสดงว่ามันจะออกไปใช่ไหม ยิ่งค่ามากขึ้นมันก็ยิ่งออกไปใช่ไหม ตัวส่วนล่ะมีตัวส่วนด้วยนะ5 5ก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากมากขึ้นมากขึ้นแสดงว่าทั้งสองตัวนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆแต่บังเอิญหารกัน หลักการง่ายๆหารกันทั้งในลูก หารกัน จะใกล้เคียงกับทฤษฎีข้อไหนคะ ข้อที่3เมื่อกี้นี้คะ ใกล้เคียงทฤษฎีข้อที่3ก็คือเศษส่วนที่มียกกำลังมากขึ้นเท่าไหร่ค่าก็จะยิ่งเข้าใกล้ศูนย์ถ้าลูกงงลูกก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลย2กำลัง n หารด้วย5ยกกำลัง n นะคะถ้ากงงนะก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลย นะคะตัวส่วนเราเน้นตัวส่วนนะลูกตัวส่วนที่มีค่ามากขึ้นเท่าไหร่สังเกตตัวเศษกับตัวส่วนตัวเศษน้อยกว่าอยู่แล้วยิ่งตัวหารมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากมากขึ้นแสดงว่าเข้าใกล้ศูนย์นั่นเองเพราะฉะนั้นในข้อนี้ลิมิตของ an นะคะลิมิตของฝั่งขวา ซ้ายกับขวาเท่ากัน กับลิมิตของ2ส่วน5ทั้งหมดกำลัง n n เข้าสู่ infinity นะคะ คำตอบของเรา ก็จะเข้าใกล้ศูนย์นั่นเองค่ะ เห็นยังคะ นี้นะตัวเศษส่วนนะ นี้สำคัญที่สุดนะคะตัวนี้ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งเผื่อจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ถ้า an ของเราคือ n ส่วนด้วย n บวก1ค่ะ โอ้ เมื่อกี้ไม่เห็นเนาะ จะตอบเลยว่ามีหรือไม่มีก็ตอบไม่ได้ เมื่อตอบไม่ได้ต้องจัดรูปของลำดับของลูก ตัวไหนจัดได้จัดเลยค่ะจัดยังไง จัดยังไงจัดได้จัดเลยค่ะ ถ้ากงงปุ๊บเปลี่ยนหาเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้ไหมลักษณะประมาณนี้วิธีการของเราทำยังไงคะที่ให้มันหาร เห็นตัวส่วนไหมลูกเห็น n นะคะหลักการถ้ามี n เอา n หารตลอด คำว่า n หารตลอดก็คือหมายความว่าหารทั้งเศษและส่วนนะคะหารเลยนะเดี๋ยวครูจะลองหารดู หารทั้งเศษและส่วนนะลูกตัวข้างบนมี n ตัวข้างล่างมี n นะคะแล้วก็มีอะไรด้วย มี1ด้วย ถึงนี้เลยลูกจะได้ไม่งงชัดเจนชัดเจนไหมคะ ต้องการกำจัดมันจะได้ไม่วุ่นวายก็เอา n หารตลอดทุกตัว ชัดเจน ชัดเจน n ส่วน n ได้เท่าไหร่ลูก ได้1สรุปเศษได้1แล้วนะตัวส่วนแล้วลูก n ส่วน n ได้1แล้วเราลูก1ส่วน n ง่ายขึ้นหรือยัง มองรูปนี้ง่ายขึ้นหรือยัง พอเราได้นี้ปุ๊บมันเป็นเศษกับส่วนใช่ไหมคะเศษกับส่วนก็ไม่สนใจค่ะ take limit เลยค่ะ ลิมิตของฝั่งซ้าย ก็คือลิมิตของ an ฝั่งขวาของเราก็คือตัวนี้แล้วนะฝั่งขวาของเราคือตัวนี้แล้วก็จะกลายเป็นลิมิตของอะไรบ้างลูก ของ1ส่วน1บวกเศษ1ส่วน n วงใส่ไว้ก่อน เมื่อ n เข้าใกล้ infinity n เข้าสู่ infinity เห็นยังคะ พอเราใช้ลิมิตตัวนี้ได้แล้ว ก็จะกลายเป็นลิมิตของเศษ เศษคืออะไร1 n เข้าสู่ infinity นะคะก็หมายเท่ากับจะอยู่ในระหว่างของบรรทัดนะลูก นะคะในระหว่างของบรรทัดสองบรรทัด จบเท่านี้ ชัดเจนไหมคะ n เข้าสู่ infinity ตัวส่วนแล้วลูกมีกี่ตัว สองตัวทำอะไรกันบวกกันแยกเลยค่ะ เป็นลิมิตของตัวเลขตัวที่หนึ่ง บวกด้วยลิมิตของตัวที่สอง แยกกันหาเลยค่ะงานนี้เราจะไม่ร่วมหุ้นกันนะคะแยกกันหาชัดเจน ลิมิตของหนึ่งคำตอบคือเท่าไหร่ลูก ลิมิตของหนึ่งคำตอบคือเท่าไหร่ลูก หนึ่ง จบ ชัดเจน ชัดเจน นะคะตัวล่างตัวส่วนลิมิตของหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ลูก หนึ่ง ชัดเจน บวกก็บวก ลิมิตของหนึ่งส่วน n เมื่อกี้หาไว้แล้วหนึ่งส่วน n ตัวหารมากๆเข้าใกล้เลยลูก ศูนย์
ศูนย์
ใช่เสร็จเรียบร้อยเห็นตัวเลขครบหรือยัง ตัวเลขครบแล้วนะคะข้างบน หนึ่งข้างล่างหนึ่งบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ หนึ่งห้าบวกศูนย์นะ หนึ่งหารหนึ่งได้เท่าไหร่ หนึ่ง สรุปลิมิตของชุดนี้ลิมิตของชุดนี้หาลิมิตได้ไหมได้เป็น convergent หรือ divergent convergent ลิมิตมีค่าเท่าไหร่คะหนึ่งค่ะ ชัด ชัด ใครสงสัยถามเลยนะคะ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ อันนี้ผสมหมดแล้วเห็นไหมคะ งานของเราก็คือต้องหัดทำบ่อยๆตัวอย่างที่สี่ค่ะลองดูนะคะ ถ้าสมมติ an ของเราคือตัวเลขเยอะๆ โอ้ my god n กำลัง n n สรุปคำตอบตอบได้เลยข้อนี้ อันนี้ infinity ลบ infinity บวก 5 ก็แสดงว่ามากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น infinity แน่นอนถูกต้องไหมคะ ก็คือหาคำตอบไม่ได้เมื่อหาคำตอบไม่ได้เป็น divergent จบ แต่ ถ้ามีส่วนล่ะ ส่วนน่าคิด ใช่มีส่วนละ ทำเหมือนเดิมเหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้เลยค่ะ ตัวที่มีปัญหามากที่สุดของเราคืออะไร เอาเลขที่กำลัง n กำลังสอง แล้วก็ n กำลังสองหารทุกตัวเลยลูก เพื่อกำจัดนะคะ หารเลยนะครูยากเลยนะ ตัวเศษมีตัวแรก 2n กำลังสองเอา n กำลังสองหารชัด ตัวที่สองลบ 2n ก็เอา n กำลังสองหารด้วย ก็คือเราเอากำลังสูงสุดของตัวแปรนะคะหารตลอด บวก 5 ก็เอา n กำลังสองหารด้วย ชัดเจน ตัวส่วนล่ะตัวส่วนมีอะไร 3n กำลังสองก็ใส่ 3n กำลังสองอะไรหาร n กำลังสองหารด้วย สรุปเอา n กำลังสองก็หารให้หมดเลย บวกก็บวก บวกอะไร 3n ก็เอา n กำลังสองหารด้วย ชัดเจนนะ บวกจำนวนเป็น 4 หารด้วยอะไรหารด้วย n กำลังสองด้วย นี่เขาเรียกว่าการจับลูก ก่อนที่จะไป take limit นะลูก พอได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บจัดการเลยค่ะ n กำลังสองกับ n กำลังสองไม่มีปัญหา เหลืออะไรลูก เหลือ2ตัวเดียว 2n กับ n กำลังสอง n หายไป1ตัว n ข้างบนหาย ข้างบนเหลือเศษ2ข้างล่างเหลือ n 1ตัว <coughs> ขอโทษค่ะ ตรงนี้เหลือ2ตัวเดียว ตัวนี้เหลือลบ2ส่วน n เห็นยังคะง่ายขึ้นยัง ตัวนี้เหลือ5ส่วน n กำลังสองมันตัดความแม่ก็ปล่อยมัน พอ take limit แล้วจบแล้ว โดยส่วน n กำลังสองหมดค่ะเหลืออะไรลูก เหลือ3ชัดเจนไหม n กับ n กำลังสองเหลือตรงล่างเหลือกี่ตัว1ตัว บวก3ส่วน n โอเคไหม และตัวนี้เหลือหมดก็เหลือ4ส่วน n กำลังสอง เอาละ take limit ได้แล้ว ทั้งหมดตัวนี้เหลือแค่นี้แล้ว take limit เลยค่ะ ก็จะกลายเป็นลิมิตของ ฝั่งนี้ เป็นลำดับ ลิมิตของชุดนี้ประกอบไปด้วยหมดเลยค่ะ2ลบ2ส่วน n บวก5ส่วน n กำลังสองหารด้วย3บวก 3n บวกด้วย 4n กำลังสองทั้งหมด เข้าสู่ infinity ชัดเจนนะคะเห็นไหมคะ พอเราได้นี้ปุ๊บตอนแรกใส่วงเล็บไว้ก่อนในลูกแล้วค่อยกระจายได้ไหมคะ ได้นะคะฝั่งขวากระจายได้กลายเป็นลิมิตของอะไรบ้างลูกตัวเศษ ลิมิตของอะไรบ้าง ของ2ลบ ลิมิตของ2ส่วน n บวกลิมิตของอะไรลูก5ส่วน n กำลังสองทั้งหมด n เข้าใกล้ infinity อย่าลืมนะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะ ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าจุดสิ้นสุดอยู่ที่ไหน ตัวส่วนล่างมีอะไรบ้างลูกกระจายเลยกลายเป็น ลิมิตของ3บวก ลิมิตของ3ส่วน n บวก ลิมิตของ4ส่วน n ยกกำลังสอง ทั้งหมด n เข้าสู่อะไรลูก infinity n เข้าสู่ infinity ชัดเจนนะคะเอาล่ะจบแล้ว ตัวเศษตัวแรก ลิมิต2ได้เท่าไหร่ลูก กดจากการลิมิต2ได้เท่าไหร่คะ เรียนกันอยู่หรือเปล่าสุภาตา ลิมิต2ได้เท่าไหร่คะ
สองค่ะ
ลิมิต ของ2
สองค่ะ
ค่ะลิมิตของ2ส่วน n ส่วน n ส่วน n เข้าใกล้
ศูนย์ค่ะ
ลิมิตของ5ส่วน n กำลังสองส่วน
ศูนย์ค่ะ
เก่งมาก มันจะลบก็ลบบวกก็บวกตัวส่วนข้างล่างลิมิตของ3
สามค่ะ
ลิมิตของ3ส่วน n
ศูนย์ค่ะ
ลิมิตของ4ส่วน n กำลังสอง
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ค่ะสรุปคำตอบตอบเท่าไหร่คะข้อนี้
2/3ค่ะ
เก่งมาก2ส่วน3เป็น con หรือ di คะ เป็น con หรือ di คะ convergent ค่ะเป็น convergent นะคะ
ฟันค่ะ
ลิมิตอยู่ที่เศษ2ส่วน3ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวครูจะลองให้หนูลองทำนะคะตัวอย่างสุดท้ายตอนนี้เราจะสังเกตว่าเรื่องลิมิตง่ายไม่ยากหรอกแต่อาจจะสับสนเล็กน้อยตรงที่เราหาตัวเลข เฮ้ยมันใช่หรือเปล่าไม่มั่นใจในตัวเองแค่นั้นแหละ นอกนั้นง่ายเพราะเดี๋ยวเราจะไปใช้นะคะใช้เยอะด้วย n กำลังสอง 2n บวก5ให้สังเกต ลำดับจะเป็นยังไงไม่รู้รู้แต่เพียงว่าต้องกำจัดให้ง่ายที่สุดในที่นี้กำลังอะไรสูงสุดคะ กำลังอะไร
กำลังสองค่ะ
กำลังสองสูงสุดก็เอากำลังสองหารทุกตัวเลยนั่นเองชัดเจนนะคะเอาเศษก่อนนะ ผมพยายามเขียนตัวใหญ่ๆเพื่อให้หนูเห็นข้างบนมี n หาร n ยกกำลังสอง 1ก็ n กำลังสอง ยาก ตัวส่วน n กำลังสองก็ส่วน n กำลังสอง บวก 2n ก็ส่วน n กำลังสอง บวก 5 ก็ต้องส่วน n กำลังสองด้วย เห็นไหมคะ เดี๋ยวพอไปเรื่อยๆปุ๊บพอลูกเห็นโจทย์ปุ๊บโอ๊ยไม่ต้องมาเทียบลิมิตแล้วฉันรู้คำตอบแล้วเนี่ยประมาณนี้เสร็จแล้วนะ check out n กับ n เหลืออะไร เหลือ n ตัวหนึ่งจะอยู่ข้างล่างชัดเจนไหมลูกชัดเจนนะคะ ข้างตัวที่สองเหลือครบหมดเลย จบ ตัวส่วนหมดไหมหมดได้หนึ่ง ตัวนี้เหลือ สองส่วนอะไร ส่วน n ตัวนี้เหลือตัวเดิม5ส่วน n กำลังสองเคลียร์ take ลิมิตได้ยัง take เลยค่ะ ลิมิตฝั่งซ้ายลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ฝั่งขวาก็จะกลายเป็นลิมิตของทั้งหมดนี้เลย คือ 1 ส่วน n บวกเศษ1ส่วน n กำลังสองหารด้วย 1 บวกด้วย 2 ส่วน n แล้วก็บวกด้วย 5 ส่วน n ยกกำลังสอง เมื่อทั้งหมด n เข้าใกล้ infinity ชัดเจน กระจายเลยค่ะช่วยครูกระจาย กลายเป็นตัวเศษมีลิมิตของอะไรบ้างลูก ตัวแรก ลิมิตของ 1 ส่วน n เมื่อ n เข้าสู่ infinity บวก ลิมิตของ 1 ส่วน n กำลังสองเมื่อ n เข้าสู่ infinity ตัวส่วน ลิมิตของ 1 เมื่อ n เข้าใกล้ infinity บวก ลิมิตของ 2 ส่วน n เมื่อ n เข้าสู่ infinity และ บวกลิมิตของ 5 ส่วน n กำลังสองเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ชัดเจนไหมคะ ตอบเลยค่ะที่รักช่วยกันตอบ ลิมิตของ 1 ส่วน n ได้เท่าไหร่ลูก
0ค่ะ
จ้าลิมิตของ 1 ส่วน n กำลังสองเท่าไหร่ลูก
0ค่ะ
เก่งมากช่วยกันตอบเลยลูก จบแล้วตัวอย่างสุดท้าย ลิมิตของ 1 เท่าไหร่ลูก
1ค่ะ
ลิมิตของ1ส่วน2ส่วน n เท่าไหร่ลูก
0ค่ะ
ลิมิตของ 5 ส่วน n กำลังสองเท่าไหร่ลูก
0ค่ะ
0บิงโก้ข้างบนเศษเป็น 0 ข้างล่างเหลือ 1 0 ส่วน 1 มีค่าเท่าไหร่ลูก จะตายสุดท้ายนั่นแหละ หามาตั้งยากยากเยอะแยะตายสุดท้ายนั่นแหละ0 ส่วน 1เท่าไหร่คะ เฮ้ยมันเท่าไหร่นะ0หรือ1นะ <laughs> คุณรู้นะคิดอะไรอยู่ อะไรก็ตามหารศูนย์ผลลัพธ์เป็นศูนย์ค่ะ สรุปในข้อนี้ลำดับชุดนี้ลำดับ หาได้เป็นลำดับ convergence ชนิดของ convergence มีค่าลิมิตเท่ากับ0ค่ะ พอเป็นหรือยังคะ ตรงนี้ยากตรงไหนลูก ยากตรงไหนคะ ยากตรงที่ว่าเราจะต้องมาจัดลำดับให้อยู่ในรูปของแบบง่ายๆตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ ง่ายๆแค่นี้ก่อนเพราะวันนี้นะคะครูก็จะให้เด็กๆ